ตอนที่หกนี้จะเป็นตอนสถานศึกษาและบ้านนะคะ จะจัดปรับและส่งเสริมประสบการณ์เด็กอย่างไร ในวิถีใหม่ในโลกที่เปลี่ยนแปลง และเราจะสรุปกันในตอนท้ายนะคะ เอาเราเริ่มที่สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอนุบาลหรือเป็นศูนย์เด็กเล็กนะคะ ห้องเรียนของปฐมวัยเนี่ย ไม่ใช่ห้องเรียนที่ไว้ใช้เรียนหนังสืออย่างเดียวนะคะ แต่จริงๆแล้วห้องเรียนปฐมวัยมีหน้าที่ในการบ่มเพาะลักษณะนิสัยที่สำคัญและจำเป็น ของชีวิต เพื่อให้เขาพร้อมที่จะเติบโตต่อไปในวันข้างหน้า หมายความว่ามันเรากำลังจะสร้างรากฐานที่สำคัญในชีวิตให้กับเด็กๆ เราไม่ได้สอนอนุบาลเพื่อไปต่อปหนึ่งไม่ใช่ค่ะ เราสอนอนุบาลเพื่อให้เขามีคุณลักษณะติดตัวเข้าไป แล้วเอาไปใช้ไปจนตลอดชีวิต หมายความว่าเด็กที่เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เก็บของเล่นนะคะ เข้าที่เก็บเข้าเก็บของของตัวเองไม่หลงทิ้งไว้ที่โรงเรียนนะคะ หรือลืมเอามาจากบ้าน เด็กที่มีความรับผิดชอบต่อตนเองและรับผิดชอบต่อเข้าของเครื่องใช้ เมื่อวันหนึ่งที่เขาอายุ ยี่สิบ เขาก็จะเป็นเด็กเยาวชนที่มีความรับผิดชอบ ที่มากขึ้นขยายตามเนื้อตัวของเขา นะคะ รับผิดชอบต่อการเรียน รับผิดชอบต่องานที่คุณครูมอบหมาย อาจารย์ในมหาวิทยาลัยมอบหมายให้ และเมื่อเขาโตขึ้นเขาก็มีความรับผิดชอบต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนถึงความรับผิดชอบต่อครอบครัวต่อลูกของเขา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราปูฐานไว้ตั้งแต่เล็กๆ มันก็จะเติบโตงอกงามเป็นชีวิตของเขาไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นความสำคัญมันจึงไม่ใช่เรื่องของการเร่งเรียนเขียนอ่านหรือเน้นความรู้ความจำ แต่ไปเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับเด็กๆนะคะ ข้อที่สองค่ะ ห้องเรียนของเราต้องเป็นห้องเรียนที่มีคุณครูที่มีอยู่จริงค่ะ หมายความว่าเราจะต้องเป็นครูที่เป็นที่รักเป็นที่พึ่งพาได้ของเด็กๆนะคะ เป็นครูที่เข้าใจธรรมชาติของสมองเข้าจิตใจและพัฒนาการของเขา เป็นครูที่ไม่เจ้าอารมณ์ เพราะว่าไม่เข้าใจว่าเด็กเองกำลังเหงากำลังจากบ้านมา แต่คุณครูก็จะใส่อารมณ์ของเขาทำให้ไม่มีครูอนุบาลครูปฐมวัยที่มีอยู่จริง มีแต่ผู้หญิงดุๆคนหนึ่งที่ยืนอยู่ในห้อง นะคะ ข้อสามนะคะ ข้อสามคือ เพิ่มความสุขด้วยการจัดบรรยากาศในชั้นเรียนที่ครูเนี่ยพร้อมจะให้ความอบอุ่น ปลอดภัย ทำให้เด็กมีความสุขร่าเริง ไม่ดุ ไม่ประชด ไม่เปรียบเทียบ ไม่ทำให้เด็กเครียด และสูญเสียความรู้สึกที่ดีต่อตนเอง ทั้งหมดไม่ได้หมายความว่าครูใจร้ายนะคะ แต่ความบางทีความหวังดีของคุณครูอะค่ะ ก็จะไปกดดันเด็กๆ เช่นเด็กทานข้าวไม่หมด นั่งไปเลยเนี่ย จะนั่งอมข้าวอยู่อย่างเงี้ยเหรอ อ่ะ นี่ประชดแล้วใช่ไหมคะ เห็นไหมเนี่ย เพื่อนเขาเนี่ย ข้างๆเนี่ยเขากินกันเรียบร้อยเร็ว แล้วดูสิตอนนี้เขาก็ได้ออกไปวิ่งเล่นแล้ว ทำไมหนูถึงกินข้าวช้าขนาดนี้ สู้เพื่อนก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ใช่แล้วใช่ไหมคะ หรือว่าทานข้าวไม่หมดเหรอ ทานข้าวไม่หมดแบบนี้ไปอยู่ห้องเนอร์เซอรี่เลยไหม ไปเลย ไม่ต้องมาอยู่ละอนุบาลหนึ่ง แบบนี้ ถ้าเด็กเจอบ่อยๆ เจอทุกๆวัน เด็กก็จะสูญเสียความรู้สึกที่ดีต่อตนเอง เพราะฉะนั้น ถามว่าคุณครูเจตนาร้ายไหมไม่หรอกค่ะ อยากจะทำให้เด็กๆเนี่ย เออ เห็นตัวอย่างที่ดีแล้วทำตาม อยากให้เด็กๆเนี่ยเขากดดันเพื่อให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ไม่ใช่ค่ะ เรา เราไม่ควรจะทำอย่างนี้กับเด็กนะคะ เราก็มาหาวิธีใหม่ดีกว่าไหม อ่ะ ให้เขาประสบความสำเร็จจากการทานข้าวทีละนิดละทานหมด เอาเติมให้ เด็กก็มีกำลังใจ แล้วเราก็ชื่นชมไปเรื่อยๆ ทำอย่างนี้ดีกว่าไหมนะคะ เพื่อทำให้บรรยากาศในห้องเรียนมันเป็นห้องเรียนแห่งความสุขนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ สิ่งที่ครูหวานพูดเมื่อกี้ เราไม่ทำสิ่งนั้น แต่เราต้องทำสิ่งนี้นะคะ คือข้อที่สี่ ใช้วินัยเชิงบวก คือฝึกฝนให้เด็กมีความสามารถในการกำกับตัวเอง คิดและตัดสินใจอย่างเคารพต่อคนอื่นและผู้อื่นนะคะ เช่น สมมติว่าเด็กๆเนี่ย หนูนั่ง นั่งเรียน นั่งทำกิจกรรมกับเพื่อนอยู่ ใช่ไหมคะ หนูก็ต้องรู้ว่าขอบเขตของหนูเนี่ย มันใช้พื้นที่อยู่ตรงข้างหน้าหนู แต่หนูเจ้าของของหนูเนี่ย เอาไปกระจัดกระจายอยู่ตรงพื้นที่ของเพื่อน แล้วเพื่อนก็ไม่มีที่จะทำงานแบบเนี้ย อันนี้ค่ะ คุณครูก็ต้องให้เด็กเนี่ย ชวนเด็กมาคุย แล้วก็ดูซิว่าหนูเห็นอะไรไหม หนูรู้สึกยังไงบ้าง ถ้าหนูเป็นเพื่อน แล้วหนูไม่มีที่ทำงาน แล้วให้เด็กคิดตัดสินใจ หรือให้เด็กๆช่วยกันวางแผนนะคะ กฎกติกาของห้อง อะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ ทำแล้วดีอย่างไร ไม่ดีอย่างไรนะคะ ข้อที่ห้า ให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ที่หลากหลายและมีความหมาย กิจกรรมนี่แหละค่ะ กิจกรรมบูรณาการผ่านการเล่น การสังเกตสำรวจทดลองวางแผนนะคะ ให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ แล้วอย่าลืมนะคะ ปรับความท้าทายให้ยากขึ้นทีละน้อย เมื่อเด็กๆทำระดับขั้นพื้นฐานได้สำเร็จต่อยอดทีละนิด เพิ่มบันไดทีละขั้นนะคะ เพื่อทำให้ Executive Function ของเด็กเนี่ยนะคะ เขาได้ทำงาน อ่ะ ข้อหกค่ะ ภารกิจของเราอีกเรื่องนึงที่สำคัญมากเลย คือการให้ความรู้กับพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ ทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยมีความเข้าใจในการเลี้ยงดูลูก ใกล้ชิดกับเขา เราอย่าไปมองว่าผู้ปกครองเนี่ยมาจับผิดเราเนาะ เราก็กังวลแล้วก็เกรงกับผู้ปกครอง ย้ายผู้ปกครองเข้ามาอยู่ข้างเดียวกับเราเนาะ เอาประโยชน์ของเด็กเป็นตัวตั้ง แล้วเราก็ค่อยๆให้พ่อแม่เนี่ยได้เรียนรู้ ผ่านผลงานของลูกเขาก็ได้ ผ่านกิจกรรมที่ลูกทำ ค่อยๆให้ความรู้กับผู้ปกครองไปเรื่อยๆ รวมทั้งนอกจากเรื่องของการเรียนรู้แล้ว เรื่องของการฝึก คุณพ่อคุณแม่เองอะค่ะ เขาก็เพิ่งบางคนก็มีลูกคนแรกเนาะ บางคนก็มีเพิ่งเคยมีลูกสองคนในบ้าน แล้วเด็กทะเลาะกันก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่คุณครูอะค่ะ มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการจัดปรับพฤติกรรมของเด็ก นะคะ เพราะคุณครูอยู่กับเด็กหลายคนเนาะ เด็กก็มีการทะเลาะเบาะแว้ง ว่าประสบการณ์ของครูก็จะเยอะพอสมควร ก็เอากิจกรรมหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เชื่อมโยงไปสู่หลักการ นะคะ การทำงานกับพ่อแม่ผู้ปกครองจะให้ง่ายนะคะ อย่าเพิ่งเอาหลักการไปตั้งเยอะ เอาสถานการณ์จริงเหตุการณ์จริงค่อยๆเชื่อมไปสู่หลักการ คุณพ่อคุณแม่ก็จะเข้าใจได้ง่ายนะคะ พอเขาเข้าใจเขาเลี้ยงลูกไปในทิศทางเดียวกับเรา ตอนนี้คุณครูจะเบามือแล้วค่ะ เพราะว่าอ้าวเราสอนให้เราแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ ได้เข้าใจว่าไอ้การที่ให้เด็กช่วยเหลือตนเองได้ดีนั้น ไม่ใช่คุณครูอยากสบายนะคะ แต่มันหมายความว่าเด็กได้พึ่งพาตัวเอง จิตใจเขาก็จะเข้มแข็งมั่นคง ถ้าเราพยายามอธิบายแบบนี้ค่ะ แล้วให้คุณแม่ไปฝึกลูก พอพอเด็กๆทำได้ดีขึ้นให้คุณแม่หัดชมลูก แบบนี้ค่ะ ทุกอย่างมันก็จะเป็นไปได้ด้วยดี แล้วศักยภาพของเด็กก็จะพัฒนาขึ้นไปได้เยอะนะคะ ข้อที่แปดแล้วค่ะ สำหรับสถานพัฒนาเด็กเนาะ ข้อที่แปดคือการเพิ่มกิจกรรมที่จะส่งเสริมพัฒนาการเด็ก เมื่อกี้ครูหวานพูดมาแล้วนะคะ ในเรื่องของกิจกรรมในตอนที่ผ่านมา จะสรุปให้ฟังนิดนึงค่ะว่าในสามเร่งสามลดสามเพิ่ม เขาขอเลยได้ไหม สามเรื่องเนี้ย ขอให้คุณครูช่วยหน่อยเถอะ ช่วยเด็กๆของเราหน่อยนะ พร้อมใจกันทำทั้งประเทศเลยนะ พร้อมใจกันทำทั้งศูนย์เด็กของเราเลยนะ พร้อมใจกันทั้ง ปฐมวัยในห้องเรียนปฐมวัยของเรา หนึ่ง กิจกรรมทางกายค่ะ จัดเวลาเล่นอิสระในที่โล่งให้มากพอ จัดกิจกรรมที่เด็กได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและเพียงพอ นะคะ ข้อสอง กิจกรรมเล่านิทาน อ่านหนังสือ ทำงานศิลปะ ร้องเล่นเต้นรำเพื่อให้สร้างความเบิกบานในจิตใจ สามค่ะ สาม กิจกรรมการเล่น นะคะ ให้เด็กได้เล่นได้คิดได้ตัดสินใจ ลองผิดลองถูก แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆอย่างเบิกบาน นะคะ เวลาที่เราทำสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ เราจะต้อง ช่วยช่วยเหลือกันพัฒนากันไปนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยเราจะได้เด็กที่มีรากฐานของชีวิตที่แข็งแรง มีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ แล้วก็พ่อแม่ก็จะต้องช่วยได้เยอะ ทีนี้พ่อแม่จะช่วยอะไรได้บ้าง หนึ่งเลยค่ะ ทำให้พ่อแม่เข้าใจก่อนว่า ชีวิตในช่วงของปฐมวัยเนี่ยสำคัญสุดๆนะคะ มันเป็นรากฐานของชีวิต แล้วถ้าเขาตรงนี้ดีต่อยอดตรงปฐมอีกนิดนึง เขาจะได้เด็กที่มีลักษณะนิสัยที่ดีนั่นเอง นะคะ ข้อที่สอง คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะต้องไม่ ตามใจค่ะ นะคะ รักลูกได้ แต่อย่าตามใจจนเกินไป แต่ขณะเดียวกันก็อย่าละทิ้งทำให้เขาเหงาและว้าเหว่ เพราะมัวแต่ทำงาน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้ ทำยังไงที่พ่อแม่เนี่ยจะต้องดูแลเด็กให้เวลาคุณภาพกับลูกนะคะ แล้วก็ ทำความเข้าใจกับพ่อแม่ว่าสัมพันธภาพที่ดีเนี่ย นะคะ หรือสายสัมพันธ์ที่เขาปลูกสร้างปลูกเอาไว้ตั้งแต่ที่เขาเป็นเด็กเล็กๆนะคะ ดูแลพูดคุยกันรับฟังลูกนะคะ ให้กำลังใจลูกและยืนเคียงข้างลูกเสมอเมื่อลูกผิดหวังหรือเมื่อลูกล้มเหลว นะคะ เมื่อเขาเป็นวัยรุ่นเขาก็จะไม่ไปไหนหรอกค่ะ เขา เขามีปัญหามีความทุกข์ เขาก็จะกลับมาหาคุณพ่อคุณแม่ทุกครั้งนั่นเองนะคะ ข้อที่สามนะคะ ตอนนี้เป็นปัญหาระดับ <laughs> ระดับชาตินะคะ คือเรื่องของการใช้มือถือ เป็นไปได้ไหมคะที่จะให้ ลูกลดการใช้มือถือ ถ้าใครที่ใช้เยอะเกินไป วันหนึ่งนี่ใช้เกินชั่วโมงนี่ก็แย่มาแล้วนะคะ ถ้าเป็นเด็กเล็กๆเนี่ย ให้ลดมือถือลง วันธรรมดาไม่เล่นเลยได้ไหมอะ เออ เสาร์อาทิตย์ก็ได้ อ่ะ พอได้นะคะ ให้เขาลดมือถือ แล้วก็มาเล่านิทานอ่านหนังสือกับลูก เล่นกับลูกให้มาก ให้ลูกสามารถจะเล่นอิสระเป็น นึกถึงเด็กๆไหมคะ เด็กบางคนเนี่ย ต้อง อยู่กับอะไรสักอย่างหนึ่งที่จัดการการเล่นของเขา เช่น อ่ะ มือถือหนูจัดการเล่นมือถือเสร็จ ถ้าเล่นของเล่นก็ต้องมีพ่อแม่มาอยู่ด้วยเสมอ เล่นเองไม่เป็น จัดการเองไม่เป็น อันนี้ก็จะเป็นปัญหาแหละ เพราะว่าเขาก็ต้องรอพ่อแม่มาเล่นด้วย ถ้าพ่อแม่มาเล่นด้วยเล่นเองคนเดียวไม่ได้ ก็ต้องไปเอามือถือมาเล่นแบบนี้ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นพาลูกออกไปเล่นให้มากพอ โดยเฉพาะไปเล่นกลางแจ้ง อยู่ในธรรมชาติ เดินสำรวจหลังสวนหลังบ้านของเรานะคะ มีอะไรบ้าง คุณพ่อก็ล้างรถไปปล่อยให้ลูกเนี่ยสำรวจธรรมชาติไป หรือพ่อแม่ล้างรถอยู่ชวนลูกมาล้างรถได้ไหม แบบนี้ค่ะ ให้มีเวลาที่จะอยู่ด้วยกันเยอะๆนะคะ ข้อที่สี่นะคะ ให้เด็กช่วยเหลือตนเองให้มากที่สุด เก่งสุดเลยบ้านไหนที่ทำให้ลูกช่วยตัวเองได้ ต้องรู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลานะคะ ว่าเราช่วยลูกมากเกินไปหรือเปล่า คุณครูหวานนะวันก่อนก็ได้ได้เจอเด็กคนหนึ่งเก่งมากเลยนะคะ เป็นเด็กเอ่อประมาณอนุบาลหนึ่ง หนึ่งเทอมที่สองแล้วเนี่ยกำลังจะเข้าเนี่ยเพิ่งเทอมสอง เก่งมากเลย เอ่อตกแป้งได้เหมือนมากอยู่หน้ากระจกนะคะ แล้วก็หยิบลิปมันของคุณแม่มาทา แล้วก็เขาก็เอารูปมาอวดว่าเขาเนี่ย เอ่อเขาไป เต้นรำเต้นระบำอยู่ในโรงเรียนจัดส่งไปแสดงเป็นกลุ่ม แล้วเขาได้อยู่แถวหน้า แล้วเขาก็เต้นให้ดู แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจมากคือ พอนั่งโต๊ะทานข้าว ไม่สามารถ หยิบช้อนตักอาหารใส่ปาก ความจริงเขามีความสามารถค่ะ อยู่เรียนน่าจะต้องทำได้ แต่อยู่บ้านนะคะ นั่งเฉยๆเลย แล้วก็หยิบตุ๊กตามาเล่นไปเล่นมาแล้วอ้าปากอย่างเดียวค่ะ แล้วสิ่งที่เห็นก็คือ คุณแม่บอกว่า แต๋วแต๋วทำไมเธอไม่ป้อนข้าวน้อง อู้ อู้ <laughs> เห็นแล้วตกใจนะคะ กลายเป็นว่าสิ่งที่เขามีศักยภาพอ่ะ เขาไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองเลยอะค่ะ แล้วเด็กแบบนี้พอนานวันเข้าเขาก็จะเคยชินกับการที่คนต้องมาช่วยเขา พอไม่มีใครช่วยเด็กเหล่านี้จะหงุดหงิด จะโมโห จะไม่พอใจ ชีวิตมันจะมีความทุกข์ง่ายมากเลยนะคะ บางบ้านน่ารักสุดๆนะคะ พออนุบาลสาม ฝึกให้ ตั้งแต่อนุบาลสองแล้วแหละ ฝึกให้ล้างจานนะคะ วันก่อนมันจะมี มีคุณพ่อคุณแม่ส่งคลิปมาให้ ล้างจานกันพร้องแพร้งพร้องแพร้งเลย สองคนพี่น้อง ตายแล้วเก่งมากเลย ให้ล้างจานกระเบื้องด้วย พอดูแล้วก็ อู้ ชื่นใจ อีกบ้านหนึ่งก็พับผ้า เนียบเนียบกริบเลย พวกนี้ค่ะ มันไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่าเขาช่วยเหลือตนเอง หรือช่วยงานบ้านแล้ว เขาจะได้งานที่เสร็จนะ ไม่ใช่ แต่เราจะได้ลูกที่มีความรับผิดชอบ ได้ลูกที่มี เอ่อ รักการทำงาน ได้แก้ปัญหา ได้จัดการกับสิ่งต่างๆที่เขาทำ สมองเขาฝึกอยู่ตลอดเวลา กล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กเขาฝึก เขามีทักษะในการจัดการตัวเองได้ แบบนี้ค่ะ นี่คือคุณลักษณะที่อยู่ในตัวเขา ไม่ได้แปลว่าเราได้ผ้าพับกองหนึ่งจากลูกไม่ใช่เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ คุณครูต้องพยายามทำความเข้าใจกับคุณพ่อคุณแม่ตรงนี้เนาะนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งก็คือชวนคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ ให้มาให้ ให้เขาเรียกว่ามาร่วมกันพัฒนาเด็กๆเนี่ยไปพร้อมกับคุณครูและไปในทิศทางเดียวกัน ไม่เข้าใจอะไรสงสัยอะไร คุณครูก็ต้องเปิดใจกว้างนะคะ ให้พ่อแม่เนี่ยเข้ามาปรึกษาแล้วก็พูดคุยนะคะ แรกๆบางทีเขาก็วินวีนนะคะ เพราะเขาไม่เข้าใจว่าทำไมคุณครูถึงไม่ช่วยลูกเขา ทำไมถึงปล่อยให้ลูกเขาต้องใส่รองเท้า ถุงเท้าซึ่งยังไม่ยังทำไม่ได้ แต่คุณครูอ่ะก็ไม่ช่วยแบบเนี้ย คุณครูเขาไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะ เขาเฝ้าดูแล้วเขาก็ให้กำลังใจอยู่ข้างๆ แต่คุณพ่อคุณแม่อยากให้ใส่เลยเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวลูกจะได้ไปวิ่งเล่น อันเนี้ยก็ต้องทำความเข้าใจกันนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้คุยกันไปทั้งหมดแล้วเนี่ยค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของนโยบายสามเร่งสามลดสามเพิ่ม เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยในภาวะวิกฤตเนาะ เราก็จะมีสิ่งที่เราจะนำเสนอ แล้วทุกหน่วยทุกฝ่ายร่วมร่วมกัน รวมทั้งคุณครูด้วยนะคะ ที่อยู่ในห้องเรียนนะคะ แม้แต่คุณครูพี่เลี้ยงด้วยนะคะ ต้องรับทราบนโยบาย พอคำว่าเป็นนโยบายปุ๊บ มันเหมือนเราไม่เกี่ยวอะ เกี่ยวค่ะเกี่ยว เพราะนโยบายเนี่ยมันจะต้องทำร่วมกัน มันไม่มีใครเลยนะคะ ที่เขียนนโยบายไว้แล้วไม่ทำ สิ่งเหล่านี้ก็ไม่มีวันเกิดขึ้นกับเด็ก แต่อันนี้ค่ะเป็นทิศทางที่นักการศึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายนักการศึกษา สายสาธารณสุข แล้วก็สายท้องถิ่น ชุมชนสังคม หลายคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ได้เข้ามารวมตัวกัน แล้วก็พัฒนาสิ่งเหล่านี้บนฐานของงานวิจัยด้วยนะคะ ก็พบว่าในสถานการณ์แบบนี้ เราต้องใช้นโยบายสามเร่งค่ะ สามลดค่ะ สามเพิ่มนะคะ สามตัวนี้นะคะ ครูหวานจะทวนให้นิดนึงก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะสามเร่งก็คือเร่งให้ความรู้ความเข้าใจแก่ผู้ปกครองผู้ดูแลเด็กและชุมชนเป็นภารกิจของครูด้วยนะคะที่จะต้องให้ความรู้ นะคะเจ้าที่สาธารณสุขก็ต้องให้ความรู้ตั้งแต่วันที่พ่อแม่ไปฝากท้องพ่อแม่เอาเอาลูกไปฉีดวัคซีนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง แล้วก็ติดตามมาดูแลเด็กในโรงเรียนอนุบาลด้วยเจ้าที่สาธารณสุขก็มาแล้วก็ทำงานด้วยกันนะคะให้ความรู้ไปด้วย ด้านที่สองค่ะ นะคะของเร่งเร่งที่สองคือเร่งจัดสวัสดิการเด็กเล็กทั่วหน้าอันนี้เหมือนไม่เกี่ยวกับเรานะคะแต่มันเกี่ยวเหมือนกันค่ะ สมมติว่าถ้าเขามีกรณีที่เขาขอความคิดเห็นเราก็ร่วมสนับสนุนเนาะให้เขาให้รัฐจัดสวัสดิการ หรือว่าเราเองเนี่ยเราก็ต้องดูว่าในเขตรัศมีของโรงเรียนมีชุมชนไหนไหมที่เขาตกหล่นแล้วไม่ได้รับสวัสดิการที่ควรจะได้รับแบบนี้ค่ะเราก็ช่วยให้คำแนะนำเร่งที่สามคือเร่งส่งเสริมศักยภาพองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นชุมชนและกลไก ในระดับพื้นที่อันนี้เราก็ยกไปให้กับนโยบายฝั่งนโยบายทำนะคะอาจจะไกลตัวเราไปสักเล็กน้อยนะคะ แต่หากว่ามีส่วนออองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าเป็นอบต.นะคะที่อยู่ใกล้ๆหรือรพสต.โรงพยาบาลใกล้ๆตัวเรานะคะมาขอความร่วมมือเราก็ให้ความร่วมมือกันในการพัฒนาเด็กไปพร้อมๆกันนะคะ สามลดล่ะคะมีอะไรบ้างลดสื่อหน้าจอค่ะ อ่าลดสื่อหน้าจอนะคะสองขวบอย่าพึ่งอย่าพึ่งเราไปก่อนสองลดความเครียดค่ะแล้วทำให้เด็กๆมีความสุขนะคะ สามลดความรุนแรงกับเด็กค่ะ ดุด่าว่ากล่าวทำให้เด็กเนี่ยเอ่อมีความบาดเจ็บทางร่างกายและจิตใจงดงดค่ะลดไปเลยลดไปเลยอันนี้ไม่ได้เลยนะคะ สามเพิ่มค่ะ เพิ่มกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาการทางการเรียนรู้ เพิ่มกิจกรรมทางกายก่อนเลยค่ะสองเล่านิทานอ่านหนังสือนะคะสามนะคะ เราก็จะต้องให้เด็กๆเขาเนี่ย ได้เล่นเยอะๆนะคะมีเวลาที่จะเล่นแล้วก็เพิ่มความรักความเอาใจใส่และเวลาคุณภาพให้กับเด็กๆด้วยนะคะเอาละค่ะสามเร่งสามลดสามเพิ่มก็ สรุปได้ดังนี้นะคะแล้วมาลุ้นกันค่ะว่าปฐมวัยจะเป็นวาระแห่งชาติจะเป็นชาตินี้หรือชาติหน้าเดี๋ยวมาดูกันนะคะ